ก็โดนแบนในแอป X ไปด้วยอีกคนเลยนะคะสำหรับนักร้องสาว วันเดอร์เฟรม ที่ไปคว้าตัวแน๊กชาลีมา featuring เพลงภาวะสิ้นยินดีร่วมกัน ซึ่งก่อนปล่อยตัวเพลงออกมาประมาณ 3 วันที่แล้ว ก็ได้ลงคลิปโปรโมทเพลงในช่องทาง TikTok ของเธอ ตอนนั้นก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากแอป X กันเยอะมาก เพราะมีกลุ่มคนที่ไม่พอใจในแอป X ที่ไม่พอใจแน๊กชาลีอยู่แล้ว จนเกิดกระแสแบนแน๊กชาลี ถ้าใครไปสนับสนุน หรือมีผลงานร่วมกับชาลีก็จะโดนติโดนด่าไปด้วย และเวลาต่อมากลุ่มแฟนคลับของ วันเดอร์เฟรม ก็ออกมาแถลงการประมาณว่าไม่สนับสนุนแน๊กชาลี ซึ่งในส่วนนี้ก็น่าจะย้อนแย้งกับตัวศิลปินที่เขาชื่นชอบนะคะ เพราะเวลาต่อมาวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมา วันเดอร์เฟรม ก็ได้ปล่อยเพลงภาวะสิ้นยินดีเวอร์ชั่นร้อง featuring กับแน๊กชาลีออกมากระแสตอบรับก็คือดีมากๆค่ะ แฟนคลับของแน๊กชาลีก็เข้ามาฟังกันอย่างล้นหลาม จนณปัจจุบันเพลงนี้ก็ยังติดเพลงฮิตอันดับ 2 ในประเทศไทยอยู่ค่ะ ด้วยยอดวิว 700,000 กว่าวิว ซึ่งกระแสตอบรับเพลงนั้นดีมาก สวนทางกับแอป X โดยสิ้นเชิงเลยล่ะค่ะ หลังจาก Wonder Frame ปล่อยตัวเพลง ชื่อของเธอก็ขึ้นเทรนด์อันดับต้นๆในแอป X แบน Wonder Frame อีกคนด้วย โดยชาว X ทั้งหลายก็ต่างมองว่า Wonder Frame ทำไมเอาตัวพ่อของการบูลลี่มาร่วมงานด้วย แบบนี้ก็คือหิวแสงและหิวเงิน หรือที่บอกว่าทำไมทำเพลงให้ผู้หญิงคนหนึ่งโดนกดขี่โดนดูถูกเหยียดหยาม เธอเป็นผู้หญิงแล้วทำไมถึงทำเพลงมาทำร้ายผู้หญิงด้วยกัน นอกจากนั้นยังมีบอกอีกว่า วันเดอร์เฟรมทำเพลงเพราะเกาะกระแสแน๊กชาลี พอในคอมเมนต์ก็มีชมแต่แน๊กชาลี 99% อีก 1% ก็คือขอบคุณที่เธอเอาแน๊กชาลีมาร้องด้วย ซึ่งในส่วนนี้ที่แอดพูดกล่าวมาทั้งหมดนั้นก็คือเป็นความคิดเห็นของชาว X ที่แบนวันเดอร์เฟรมนะคะ ก็อาจจะมีงงหน่อยๆว่าเขาแค่ทำเพลงออกมา มันเป็นการไปเหยียดผู้หญิงหรือทำร้ายผู้หญิงด้วยกันตรงไหน และที่บอกว่าเกาะกระแสแน๊กชาลี คนที่เข้าไปดูก็มีแต่แฟนคลับแน๊กชาลี อันนี้ก็เกินจริงไปหน่อยนะคะ เพราะก่อนหน้านี้เพลงภาวะสิ้นยินดีเวอร์ชันแรกที่ปล่อยออกมายอดวิวก็เยอะมากค่ะ ยอดวิวอยู่ที่ณปัจจุบัน 3,600,000 กว่าวิว และในคอมเมนต์ก็มีค่ะที่ชมเพลงไม่ได้อวยแน๊กชาลีอย่างเดียว ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะโฟกัสที่จุดไหนนะคะ แล้วถ้ามีแต่เฉพาะแฟนคลับแน๊กชาลีจริงๆ ที่มาฟังเพลงนี้ก็ถือว่าฐานแฟนคลับของแน๊กชาลีก็เหนียวแน่นเอามากๆนะคะ ตอนนี้ยอดวิวก็จะเข้า 800,000 วิวแล้ว ในเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงของวัน และติดมาแรงอันดับ 2 ตั้งแต่ปล่อยตัวเพลง จนถึงวันนี้ก็ยังติดอยู่ ก็นับได้ว่าแฟนคลับของแน๊กชาลี ก็เอาเวลาไปสนับสนุนเมนที่เขารักแบบจริงๆค่ะ ถ้าเขาจะอวยแน๊กชาลีในเพลงก็ไม่แปลกค่ะ เพราะถ้าใครรักในตัวศิลปิน หรือดารา หรืออินฟลูเอนเซอร์คนไหนจริงๆ ก็ต้องอยากเอาเวลาไปสนับสนุน support คนที่ตัวเองชื่นชอบอยู่แล้วค่ะ